หลอกขายโทรศัพท์ เด็ก14เครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิต สรุปข่าวหลอกขายโทรศัพท์เด็ก14เครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก เมื่อน้องก้อง เหยื่อคนหนึ่งที่หลงกลอยากจะซื้อโทรศัพท์มือสองเอาไว้เรียนออนไลน์ แต่สุดท้ายก็โอนเงินเก้อ ถูกตัดทุกช่องทางสื่อสาร เกิดอาการเครียดจัดจนถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิต ในเวลาต่อมา จับผู้ต้องหานางสาวนฤมล ชำนาญ อายุ 18 ปี และนางสาวสายน้ำผึ้ง ชนะมาร อายุ 19 ปี สองผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกับการหลอกขายโทรศัพท์มือถือให้กับน้องก้อง จากการสืบสวนทั้งสองให้การว่ามีหน้าที่เปิดบัญชีเท่านั้น ซึ่งจากการสอบสวนขยายผลทราบว่า นางสาวพิยดา ทองคำพันธ์ อายุ 19 ปี เป็นตัวการสำคัญในการก่อเหตุ มีการโพสต์ไอจีจ้างเปิดบัญชีธนาคาร 8,000 บาท หลังจากเรื่องนี้ออกข่าว เผยมีคนที่ถูกโกงจากไอจีโฟนบายมิ้นท์มีผู้เสียหายมากกว่า 500 คน เส้นทางการเงินของผู้ต้องหาหลอกขายโทรศัพท์มือถือ นางสาวพิยดาได้โพสต์ไอจีขายโทรศัพท์มือถือในราคา 500 บาท น้องก้องได้ทำการติดต่อซื้อโทรศัพท์มือถือ โดยโอนเงินให้กับนางสาวนฤมล นางสาวนฤมลได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารสายน้ำผึ้ง และได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารต่างๆ 29 บัญชี และบัญชีเหล่านี้ได้โอนเงินไปที่บริษัทแห่งหนึ่ง และได้โอนเงินเข้าไปที่ของพิยดา ทองคำพันธ์ วิเคราะห์สาเหตุหลักของการกระทำ นางสาวพิยดามีพฤติกรรมชอบใช้ของแบรนด์เนม ใช้ชีวิตหรูหรา และใช้ช่องทางโซเชียลสร้างความน่าเชื่อถือ รีวิว เครดิตจำนวนผู้ติดตาม ให้ผู้เสียหายเกิดความไว้ใจ จึงฉวยโอกาสโกงผู้อื่น เพราะได้เงินง่าย พฤติกรรมการฉ้อโกงในอินเทอร์เน็ตจะพบผู้ต้องหาที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ มักเกิดจากพฤติกรรมเลียนแบบกัน ผิดกฎหมาย ICT ฉบับใด และต้องได้รับบทลงโทษตามนี้นะคะ มาตราที่ 14 วรรคที่ 1 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 341 ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่น ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกแจ้งให้ทราบและโดยการหลอกลวงดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้หลอกลวงหรือบุคคลที่สาม หรือทำให้ผู้หลอกลวง หรือบุคคลที่สามทำ ถอน หรือทำลายเอกสารสิทธิ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แนวทางการป้องกัน อย่าเห็นแก่สินค้าราคาถูก สินค้าที่มีราคาถูกเกินจริง ก็อาจเข้าข่ายการหลอกลวงได้ ควรเช็คชื่อผู้ขายและเช็คชื่อบัญชี ตรงกันหรือไม่ เช็คเครดิตบัญชีผ่านโซเชียล หรือเว็บเช็คชื่อคนโกง Blacklist Seller ใส่ชื่อ เลขบัญชี เว็บนี้จะทำการตรวจสอบให้ ขอเลขบัญชีประจำตัวประชาชน เพราะเลขบัตรจะเป็นหลักฐานการยืนยันตัวบุคคลได้ ควรไปรับสินค้าที่หน้าร้าน หรือทำการซื้อที่หน้าร้าน ประโยชน์ที่ผู้รับชมจะได้รับจากเนื้อหาคอนเทนต์ข่าวนี้ ได้รู้ทันเกี่ยวกับรูปแบบการฉ้อโกงในโลกโซเชียล ให้ทันต่อผู้หวังทรัพย์สิน จะได้มีความระมัดระวังการซื้อสินค้ามากขึ้น ไม่เห็นแก่สินค้าที่มีราคาถูกจนเกินไป รู้จักการเช็คข้อมูลเครดิตก่อนที่จะโอน เพราะรูปแบบการโกงในปัจจุบันมีมากมายจนเราไม่สามารถที่จะตามความคิดของคนร้ายในโซเชียลได้ทัน ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวสารนะคะ ขอบคุณค่ะ